ตอนนี้สั่งวัสดุก่อสร้างมาเพิ่ม เป็นปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างไปตามลำดับ ตามแรง <laughs> ปัจจัยที่มีนะ ซื้อปูน ซื้อทราย ซื้อหิน ซื้อบล็อก ตะข่ายยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวรอ บล็อกนี่สงสัยต้องก่อแค่สองชั้นนี่แหละเนาะ เพราะถ้าก่อไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวงบมันจะบานปลาย <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่พอเลย ลดขนาดลงมาแล้วเนาะ จากเดิมคิดไว้ว่าจะกันรอบไปตรงนู้นประมาณไร่กว่า ตอนนี้ก็เหลือ เพื่อจะให้แล้วเสร็จทัน ในน้องเหมียวได้อยู่อย่างปลอดภัย ก็เลยกั้นตรงนี้ก่อน ก็ทำตาม <laughs> แรงปัจจัยที่ศรัทธาสาธุชนร่วมสมทบมาเนาะ ถ้ารอขนาดกว้างทีเดียวเลย เดี๋ยวงบจะไม่พอ ถ้างบไม่พอก็ไม่เสร็จ มันจะไม่เสร็จ ตอนนี้เลยลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวถ้ามีอีกค่อยเติมไปให้ทีหลังได้ เพื่อจะกันไว้ให้คนละเขตคนละแดน สำหรับแมวป่วย แมวมาใหม่ แล้วก็แมวที่สุขภาพดีวิ่งเล่นได้นะครับ ตรงนี้บล็อกก่อขึ้นมาสองชั้น ลดลงมาอีกแล้ว ลดเหลือ <laughs> ทีแรกว่าจะก่อสามชั้น ก่อสามชั้นก็จะช้าไปนะ ก่อสองชั้นพอ ที่เหลือนี้เดี๋ยวได้สั่งตะข่ายแล้วก็จะขึงเลยตรงนี้เนาะ ขึงฝั่งนี้ก่อน มีแมวก็รอเล่นกันแล้ว มีแมวรอมาเล่นตรงนี้กันแล้ว มารอมาออเล่นกัน หลวงปู่ก็เก็บกิ่งไม้ใบไม้ตรงนี้ออก มีแมวอยู่บนหลังคานู่น ตอนนั้นน้องเท้าลาย เท้าลายบนหลังคานู่น คอยกวนเขานั่น กัดกัน ครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมสมทบปัจจัยมาในการจัดสร้างสถานที่วิ่งเล่นให้กับน้องๆ เหมียว ได้อยู่ได้เล่นอย่างปลอดภัยนะ ไม่ต้องออกไปได้รับอันตรายจากสารเคมีด้านนอก และรถราที่อยู่วิ่งเล่นวิ่งอยู่ข้างนอกนู้นนะ น้องๆ เหมียวจะได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยในบริเวณรั้วตะข่ายเหล็กครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันสมทบปัจจัยมาเนาะ ก็ขออนุโมทนา ท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะสมทบเพิ่มเติม แจ้งความจำนงได้ที่เบอร์โทรศัพท์หลวงปู่เนาะ เบอร์โทรศัพท์ 0654898652 เนาะ แจ้งมาทางโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวยังไงค่อยคุยกันว่าจะร่วมสมทบอย่างไรอย่างไรเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ขอนำให้ทุกท่านได้รับดูรับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกคนทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันในทุกๆ บุญในทุกๆ กิจ ขอบุญกุศลจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ก็และขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกนิดนึง <laughs> สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับดูรับชมรับติดตามเนาะ ก็จะขอแนะนำวัดโป่งชัย เป็นพุทธสถานโบราณเก่าแก่อายุหลายร้อยปี บริเวณนี้เป็นสถานที่ที่เมื่อก่อนนู้นเจริญรุ่งเรือง เป็นวัดที่มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ แต่ปัจจุบันนี้ได้ปล่อยรกร้างมาเกือบ 100 ปีแล้วเนาะ ให้สถานที่แห่งนี้เป็นวัดร้าง เนื่องจากว่าถูกน้ำท่วม ถูกน้ำท่วม ก็ได้ย้ายบ้าน ย้ายวัด ย้ายโรงเรียนขึ้นไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำวัง ซึ่งแม่น้ำวังอยู่ด้านหลังวัดเนี่ยเนาะ ก็มีพระสงฆ์มาอยู่หลายๆ รุ่น หลายๆ องค์ หลายๆ รูปนะ แต่ท่านก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่นานก็ออกจากไป 2 อาทิตย์บ้าง 3 อาทิตย์บ้าง 3 วันบ้าง เดือนบ้าง ก็จากไป ด้วยเหตุอะไรนั้น ก็ท่านก็ไม่ได้ชี้แจง <laughs> จากไป อพยพไปบ้าง หนีไปบ้าง ย้ายไปบ้าง เสียชีวิตบ้าง ในระหว่างที่หลวงปู่มาอยู่ที่นี่ 8 พรรษา 8 ปี จะขอเล่าเฉพาะช่วงที่หลวงปู่อยู่ที่นี่แล้วกันเนาะ ในช่วง 8 ปีนี้ก็มีผู้ที่เข้ามาอยู่ร่วมกับหลวงปู่หลายรูปเหมือนกัน แต่ก็ต้องย้ายไปด้วยเสียชีวิต <laughs> มรณภาพด้วย ไปประมาณห้ารูปแล้วเนาะ มรณภาพไปห้าชีวิตแล้ว และที่ย้ายออกไปนั้นอีกหลายหลายรูปเหมือนกัน ท่านอยู่ไม่ได้นะ ด้วยเหตุอันใดนั้นก็ไม่แน่ ไม่ทราบ หลวงปู่อยู่ตรงนี้ก็บูรณะ อนุรักษ์พุทธสถานแห่งนี้ไว้ เนื่องจากที่นี่มีสังเวชนียสถานสี่ สถานที่ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา และปรินิพพาน ซึ่งได้จำลองมาไว้ที่นี่นานนานมาแล้วเนาะ ก็อนุรักษ์ปรับภูมิทัศน์ให้เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การเข้ามากราบสักการะไหว้พระทำสมาธิเจริญภาวนาเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีน้องเหมียวเข้ามาอยู่ด้วย หลายชีวิตด้วยกัน ทั้งที่อพยพมาเอง ทั้งที่คนนำมาปล่อย และหลวงปู่ได้ไปช่วยมาจากสถานที่ต่างๆ ที่เขาไม่มีอะไรจะกิน หัวไร่ปลายนากระท่อมปลายนานู่นนะ มันอยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 60 กว่าชีวิต มีน้องเหมียว น้องไก่ ไก่อีกเกือบ 100 แล้วก็น้องเต่าครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมเนาะ และอีก 8 วันข้างหน้านี้ 8 วันเนี่ย วันนี้วันที่ 2 แล้วเนาะ อีก 8 วันก็จะถึงวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงปฐมเทศนาครั้งแรก ทำให้เกิดพระรัตนตรัย มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าคือพระพุทธ พระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระองค์ทรงนำมาเทศนาให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รับฟัง และในหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ จึงมีครบรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครั้งแรก ดังนั้นวันอาสาฬหบูชา ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญในวันอาสาฬหบูชา และหลังจากวันอาสาฬหบูชาก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าทำบุญในวันเข้าพรรษา เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้อยู่จำพรรษา 1 ไตรมาส คือ 3 เดือน ก็ตามประเพณีที่เราปฏิบัติกันมาเนาะ ก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายเทียนพรรษา และถวายข้าวของเครื่องใช้ที่สำหรับพระภิกษุที่จะอยู่ปฏิบัติอยู่จำพรรษา 1 พรรษา 3 เดือน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน การทำบุญนะ ทำที่ไหนก็ได้ แต่บางสถานที่ญาติธรรมเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึง <laughs> ไม่ได้ไปถวายแม้แต่เทียน หรือว่าผ้าอาบน้ำฝน หรือว่าผ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ที่พระที่อยู่จำพรรษานะ เข้าไปไม่ถึง วัดที่อยู่ในป่าในชนบทห่างไกลนะครับ ก็จะเข้าไม่ถึง แต่ว่าที่อยู่ในเมืองในชุมชนนั้นก็จะมีญาติโยมเข้าไปเยอะ ถวายเยอะจนของล้นเหลือล้นหลาม จนใช้ไม่หวัดไม่ไหว <laughs> ก็ถ้าได้กระจายไปยังชนบท กระจายไปยังวัดป่า วัดที่อยู่ในป่าตามป่าตามเขาเนาะ เช่น วัดโป่งชัยแห่งนี้ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครจับจองเป็นเจ้าภาพที่จะมาถวายเลยเนาะ ถวายเทียนพรรษา ส่วนมากก็จะเป็น FC ต่างจังหวัด ถวายออนไลน์มา อันนั้นก็ขออนุโมทนาเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับท่านใดที่จะร่วมถวายก็ขอแนะนำนิดนึง แนะนำการถวายก็ขอให้ถวายให้พระได้ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ นะ ของสังฆทานบางอย่างก็ใช้ประโยชน์ไปได้ บางอย่างก็หมดอายุ บางอย่างก็มาไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะ ก็ขอให้ถวายของที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ครับ สำหรับพระที่อยู่ในชนบทก็จำเป็นมากๆ นะ ก็ขอแนะนำไฟแสงสว่าง แสงส่องธรรมนะ ถ้าเป็นเทียนก็ได้ แต่เทียนนี่ก็จะหมดมอดไหม้เร็ว แต่ถ้าเป็นไฟสว่าง แสงสว่างโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ได้นาน อยู่ได้นานตลอดคืน และอยู่ได้หลายๆ เดือนหลายๆ ปีครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาบุญร่วมสมทบทุนก็แจ้งความจำนงมาที่หลวงปู่เนาะ เบอร์โทรศัพท์ 0654898652 เนาะ แจ้งมาทางโทรศัพท์ก่อนเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ที่นี้ ขออนุโมทนาสาธุ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง